สวัสดีค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจยกร่องใส่ แอล สี่สิบ นะคะ ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะคะ มือสองของเราจะเป็นตัวสีส้มอยู่ตรงนั้นนะคะ ตัวสีส้มตัวนั้น ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมือสองนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ และมือหนึ่งนะคะ มือหนึ่ง มือหนึ่งก็ ใบยี่สิบสองนะคะ ใบยี่สิบสองของค่ายสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ใบยี่สิบสองนะคะ ลูกปืนใหญ่นะคะ ใบใหญ่นะคะ ใบยี่สิบสองนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ยี่สิบสี่ นิ้ว ใบยี่สิบสี่ นิ้วของค่ายสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ลูกปืนใหญ่นะคะ ตัวนี้ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ และอีกตัวนะคะ ตัวสินค้า ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเราเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น ยกร่องนะคะ ยกร่อง ใส่รุ่น L นะคะ รุ่น L ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นมือหนึ่งนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าตั้งพิกัดมาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ สินค้าทางร้านเรามีมากมายกว่า ร้อยกว่าตัวเลยนะคะ หากสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ หรือตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าปลายทางหรือลูกค้าหน้าร้านมีส่วนลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ อุดรธานี หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ TikTok ภูมินทร์แทรคเตอร์ อุดรธานีนะคะ Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ